สวัสดีค่ะ วันนี้น้องก็จะมาเรียนหนังสือภาษาไทยเกี่ยวกับวรรณคดีและวรรณกรรมนะคะไปเริ่มกันเลยค่ะ นี่นะคะ อ่านดูแล้วร่วมกันบอก นี่คือบ้านของฉัน ปู่ย่า พ่อแม่น้อง ตัวฉัน ชวนเพื่อนอ่านร่วมกัน บ้านแสนสุข วันนี้เป็นวันหยุด ฟ้าใสและชาลี พี่ชายของฟ้าใสตื่นตั้งแต่เช้า ฟ้าใสและชาลี รีบล้างหน้าแปรงฟัน และเก็บที่นอนให้เรียบร้อย ฟ้าใสช่วยแม่และย่ากวาดบ้าน ฟ้าใสกวาดบ้านสะอาด ชาลีช่วยแม่และย่าถูบ้าน ชาลีถูบ้านสะอาด แม่และย่าพอใจที่ฟ้าใสและชาลี ช่วยกวาดบ้านและถูบ้าน เมื่อแม่และย่าทำกับข้าวเสร็จแล้ว ย่าก็เรียกทุกคนมากินข้าว แม่จัดโต๊ะและนำอาหารมาวาง ปู่ย่า พ่อแม่ ชาลีและฟ้าใสนั่งกินข้าวร่วมกัน ทุกคนต่างมีความสุขที่ได้กินข้าวร่วมกัน และช่วยกันทำงานบ้าน ทุกคนต่างมีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกัน ในบ้านแสนสุข หน้าถัดไปค่ะ ชวนกันอ่าน เรื่องแม่แพะกับลูกแพะ และหมาป่า แม่แพะตัวหนึ่งจะออกไปหาหญ้ากิน แม่แพะให้ลูกแพะเฝ้าบ้าน แล้วบอกลูกๆว่า พวกเจ้าอย่าออกไปเล่นซุกซนข้างนอก เพราะหมาป่าจะคอยทำร้ายพวกเจ้า และเมื่อได้ยินว่าฉันไม่ใช่หมาป่า จึงค่อยเปิดประตูให้แม่นะ บังเอิญมีหมาป่าตัวหนึ่งเดินผ่านมาได้ยินพอดี มันจึงแอบซุ่มอยู่หลังพุ่มไม้ เมื่อแม่แพะออกจากบ้านไปแล้ว มันจึงเคาะประตูและตะโกนว่า ฉันไม่ใช่หมาป่า ลูกแพะสงสัยว่าทำไมแม่แพะกลับมาเร็ว จึงแอบดูแต่ไม่เห็นแม่แพะ ลูกแพะจึงตะโกนว่า นั่นแม่หรือจ๊ะ ไหนแม่ยกขาให้หนูดูหน่อยสิ ถ้าเป็นแม่จริง หนูจะเปิดประตูให้ หมาป่าไม่กล้าสวมรอยเป็นแม่แพะ เพราะขาของมันไม่เหมือนขาของแม่แพะ มันจึงเดินจากไปอย่างผิดหวัง ลูกแพะที่แอบดูอยู่ ต่างดีใจที่ตนปลอดภัยเมื่อแม่แพะกลับมา และรู้สึกก็ชมเชยลูกแพะที่เชื่อฟังแม่แล้วยังรอบคอบ ทำให้ลูกแพะปลอดภัยจากหมาป่า หัวข้อชวนกันอ่าน เรื่องเล่นกลางแจ้ง เดินตามคุณตาไปหาที่เล่น เช้าสายบ่ายเย็น ไปเล่นกลางแจ้ง คุณตาตัดไม้ ให้เด็กต่อขา ไม้สูงเดินมา โถกเถกโถกเถก วงล้อไม้ไผ่ วงใหญ่วงเล็ก ตาทำให้เด็ก วิ่งไปตีไป ไปร้านโกฮะ ขอกระป๋องนม ทำล้อกลมๆ เป็นรถกระป๋อง ว่าวลอยเต็มฟ้า คุณตาทำให้เด็กๆดีใจ วิ่งว่าวเต็มลาน แบ่งกลุ่มแล้วเลือก โดดเชือกโดดยาง บ้างเล่นลูกข่าง บ้างเล่นตั้งเต เด็กๆเฮฮา ขี่ม้าก้านกล้วย ทำดาบได้ด้วย ทำปืนเล่นกัน ไปเก็บลูกหมาก ฝากยายฝากตา กาบแห้งเก็บมา เล่นลากกาบหมาก จับพายแล้วเข็น แบนลอยทางยาว เรือทางมะพร้าว วิ่งอ้าวแข่งกัน กุบกับกุบกับ จับเชือกเดินมา เล่นเดินกะลา กุบกับกุบกับ คนไหนวิ่งไว ไปเล่นวิ่งเปรี้ยว ฟาดผ้าเฟี้ยวเฟี้ยว วิ่งเลี้ยวไล่ตี เมืองอยู่ข้างหน้า เป็นม้าให้ที เกาะหลังให้ดี ขี่ม้ามาส่งเมือง กลับบ้านดีกว่า พรุ่งนี้มาใหม่ อยากเล่นอะไร ไปคิดกันมา สวัสดีค่ะ